ฟอร์เรนอีกแล้วทำไมทุกคนในทาแต่ฟอรเรนน่ยก็รู้อยู่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นตัวอื่นบ้างก็ได้โอเควันนี้ก็ได้ไปหนึ่งหนึ่งกับคนนี้นะและคาคมในวันนี้ก็คือหน้าหนาวเราก็ชอบนะแต่เราชอบหน้าเธอมากกว่าวนะอลลโลีโลมิหัวห โอ้โหไม่น่าเลยเปิดตัวอันตีมาอย่างเท่เบ้าเฉยมาได้ลากพอล์ลติโลพอล์ลติโลวีมุดติดติดหัวหม้อไฟน้อยมากเกือกัดดูก้อนหิวเฮ้ยเจนพ่อนมันจะไม่เก็บสีหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้มาได้ลากพอล์ลติโลพอล์ลติโลวีมุดติดติดหัวหม้อไฟน้อยมากเกือกัดะต้องบอกว่าถึงเวลาสวนแล้วเราจะโดนอยู่่ฝายเดียวไม่ได้มาได้ลากพอล์ลติโลพอล์ลติโลวีมุดติดติดหัวหม้อไฟน้อยมากเกือกัดแล้วก็เดินเขับสวนมาต่อมาได้ลากพอล์ลติโลพอล์ลติโลวี

แล้วก็แพ